เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสปอตไลท์ตัวสามลำแสงให้ดูกันนะครับ ขนาด สองจุดเจ็ด นิ้ว เป็นเลนส์ลูกแก้ว convex lens นะครับ แสงกว้าง ไปดูแสงกัน ดูคัทออฟแสงมาส่องเข้ากำแพง เริ่มจากไฟต่ำแสงเหลือง สามพัน เค โอเคนะครับ แสงกว้าง คัทออฟชัดเจน ไฟไฟสูงครับ แสงขาว หกพัน เค แสงกว้างเหมือนกัน คัทออฟคม ก็เดี๋ยวเรามาดูลำแสงพุ่งไกลครับ laser beam สังเกตจะเป็นส่องเฉพาะจุดนะครับ แต่เน้นพุ่งไกล อันนี้ไฟสูง เปิด laser beam ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูแสงด้านข้างกันครับ ไฟต่ำแสงเหลือง แสงประมาณนี้ คัทออฟด้านข้าง เดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะครับ ว่าสามลำแสงมีอะไรบ้าง เริ่มจากไฟต่ำกันครับ แสงเหลือง สามพัน เค แสงจะเป็นแสงกว้างนะครับ ประมาณนี้ ไฟเป็นไฟสูง แสงขาว หกพัน เค จะประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ ก็ลำแสงที่สามจะเป็นแสงพุ่งไกลนะครับ เป็น laser beam อ่า สังเกตตรงกลาง จะเน้นพุ่งไกล นี้จะต่อเป็นสวิตช์แยกไป อันนี้ไฟสูง แสงขาว แบบแนวกว้างนะครับ แล้วก็เปิด laser beam แสงพุ่งไกลตรงกลาง แสงก็จะประมาณนี้ครับ
Don't let the street lights hit you. Can I be on play it too? I'll follow wherever you go.